ส่วนอาจารย์เสรีจะเลือกหรือไม่
มันจะดูแค่คะแนนอย่างเดียวไม่ได้ผมก็ยังไม่ให้ เขาให้ผมมาตัดสินใจ
สสส่วนใหญ่บอกไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ครับ
สวจะไปทำอะไรได้ ให้มี300เสียงก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าที่สวโหวตกันไม่แตกแถวอย่างนั้น เพราะสสซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
เขาจะเอาพลเอกประยุทธ์
อันนี้คือรอบที่แล้ว
รอบที่แล้ว เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเกิดขึ้นจากสสเป็นสารตั้งต้น
ไม่ใครรวมเสียงมากผมก็ยังไม่ให้
ครับ
เขาให้ผมมาตัดสินใจ เขาไม่ได้ให้สสตัดสินใจ
ค้านเสียงประชาชนสมมติเขาโหวตมาถล่มทลาย
ผมไม่ได้ค้านเสียงประชาชนแต่ผมทำเพื่อประชาชนเพราะคนที่ได้คะแนนเสียงมาเนี่ยนะ ถ้าหากว่าผมเห็นแล้วว่ามันมีจุดด่างพร้อย มันเป็นคนที่ สร้างแต่ปัญหาสร้างความแตกแยกมีแต่กลุ่มทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
มีแต่กลุ่มที่ทำลายสถาบัน
ครับ
นะครับผมก็ย่อมจะมีสิทธิ์ในการจะบอกประชาชนว่าเฮ้ย เสียงมากก็จริงแต่คุณสมบัติคุณไม่เหมาะ
ครับ ผมถามตรงๆอาจารย์วันชัยถ้าเพื่อไทยเขารวมกันได้เกิน250แล้วเขาเสนอคุณอุ๊งอิ๊งโหวตไหมฮะ
ผมโหวตอยู่แล้ว
150 150เท่าไหร่ถ้า150ถ้วนสมมุตินะ
ฮะ
ผมไม่โหวตให้ ถามว่าทำไม
ทำไมฮะ
เขาพูดถึง 250
ผมว่าประเทศไท ยไม่ใช่ที่รองงานของใคร
ถ้าสมมุติต่อถ้าเพื่อไทยเขาประกาศว่าเขาแลนสไลด์310แล้วเขาได้310เสนอคุณอุ๊งอิ๊งอันนี้พอไหมอาจารย์
310เขาก็ต้องไปรวบรวมเสียงมาให้มันได้376
อ๋อถ้าเกิน376โอเค
เขาก็ได้อยู่แล้ว
คะแนนผมจะตัดสินใจเลือกใครอ่ะ มีราคานะ
เอาวิอันนี้บอกใครครับบอกผมหรือบอกใคร
ไม่ใช่ราคานี่ ไม่ใช่หมายว่าให้ค่าตอบแทนไม่ใช่เอาเงินมาแลกไม่ใช่
ครับ
มีราคาคือมีค่า มีค่าควรที่จะลงให้ใครเนี่ยนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องดูความเหมาะสมดูประสบการณ์ความรู้ความสามารถ
ฮะ
นะครับดูที่ทำงานแล้วเนี่ยสามารถทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ไม่สร้างความแตกแยกไม่เข้าไปทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
นะครับเข้าไปแล้วเนี่ยต้องดูแลปกป้องสถาบันให้ดีอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงได้บอกว่าการตัดสินใจของผมเนี่ยนะครับมีค่า นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือกใครเนี่ยเอาไว้ดูวันนั้นว่าตัวเทียบเนี่ยเหมาะกับกันไหม
สมมุติในวันนั้น พลเอกประยุทธ์ก็ได้รับการเสนอเป็นแคนดิเดตพลเอกประวิตรก็ได้รับเสนอการเป็นแคนดิเดต คุณอุ๊งอิ๊งก็ได้รับการเสนออาจารย์เลือกใครอ่ะ
เอาให้ถึงวันนั้นก่อน
ผมยังยืนยันในหลักการ
อาจารย์ชัดเจน
ยืนยันในหลักการใครได้เสียงเกินกว่า251ผมเลือกคนนั้น ส่วนอาจารย์เสรีจะเลือกหรือไม่
มันจะดูแค่คะแนนอย่างเดียวไม่ได้
ต้องเดี๋ยวคุณฟังนิด อาจารย์เสรีพูดอย่างนี้เหมือนกับตัวผมเนี่ยคะแนนของผมเนี่ยมันไม่มีค่า
ไม่ใช่หมายความไม่ใช่หมายความ
ไม่ คะแนนผมก็มีค่า แต่ผมให้ค่ากับเสียงที่มาจากประชาชนส่วนใหญ่
นะ เขาเอาประชาชนเป็นหลักแต่ผมก็ต้องใช้ดุลพินิจผม
โอเค
เลือกในสิ่งที่เหมาะสมด้วย